เสียงกัดอยู่ในป่า
โอ้โหมันนี่พี่น้องใส่ไม่ใส่ละ
เฮ้ย
ปากหู
โอ้พี่
โอ้ยถึงแล้ววะดิวันที่โต ปูถึงก็จะสี่ติถึงหนูอ่ะ ไม่ ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ใส่งามๆจนเอาออกดู แต่มันหนีบด้วยวะ
โอ้หนีบอีหลีเด้หนีบอีหลี
ว้าไข่ตัวมันบดไข่ตัวมันบดหลุดไปนี่
หนีบอีหลี
ปลูกไว้ใส่มันคือหลุดออกเห็นวะ
นี่เลย
โอ้ย
หลุดแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อโตยอมไว้วิถีบ้านดอนครับ มื้อนี้มาโพวิถีบ้านดอนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ห่างหายไปโดน บ่ได้เห็นลงคลิปให้สู้พี่สู้น้องเบิ่งจักเทียพี่น้อง มื้อนี้มากับพานเตาครับ
สวัสดีครับ
มาสามคนครับ พุ่นผู้หนึ่งจอนนี่เล็กคอตอยู่ไกลๆหุ่นพี่น้องเอ้ยย่านกล้อง
โอ้จับ
<laughs> สิไปยังก็ว่ามื้อนี้ นี่ยังล่ะ
หางหนู เฮีย
มาหางหนูพี่น้อง
เฮียกับปูครับเฮียปู
มาหางหนูกับอีหยัง
กับไอ้เขาเอิ้นเฮียวะตีนหมีเตะ
<laughs> โอ้โหบ่รู้ฮอดซื้อกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดมองฮอดไม้แล้วครับพี่น้องนี่เฮียอีปูสันว่าเบิ่ง กระปูกระปูครับ ลองเบิ่งมันสิเป็นจังได นี่ครับไม้ป่าอ้อยพี่น้อง มื้อนี้มาไกลเติบครับ แต่ก็อยู่ในเขตนครราชสีมาคือเก่าล่ะ แถวใดล่ะ
นี่ละ
หญ้าค่าพี่น้องบ้านหญ้าค่าบอกเลย ป่าอ้อยพี่น้อง ค่ำแล้วนี่ ไปลุย
ไปจัด
มันจะเป็นจังไดป่าอ้อย
เขาต้องมัดก่อนว่ะมัดก่อนดีกว่า โอ้โอ้เสียว
เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้นี่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ อ้อยหนูหนูสะพี่น้องเบิ่งพุ่นกองไปใกล้พี่พี่พี่ <laughs> หนูสะคักกี่ดีพี่น้องพูดกองหนึ่งครับ พูด มาขึ้นซ้ำตัวนี้ กองหงาทึ่งอ้อย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเมื่อแรงมันจะเป็นยังไง ตอนยามครับ สุดพันเตากำลังใส่อยู่ โอ้ยเสียงรถไถพี่น้องเอ้ย รถไถยังมาไถยังมาแรงมา ไปบอกเขาเท่านะจัง
ตั้งว่าแต่
บืดห้อยกัน แต่แต่กันนี่ โอ้โอ้โต๊ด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 
ปูพี่น้อง
น่าจะมัดก่อน
ไปพี่น้องฮอดแกะ ปล่อยแล้วครับเนี่ยเบิ้งหนูโหลดพุ่นครับเต็มอยู่พุ่นข้างหลังป่าอ้อยพี่น้องเลยแต่ว่า หลังนี้ครับนี่ หลังนี้สิใส่ปากทอครับมันมีมันมีทออยู่นี่ ห้อยห้อย ห้อยเขาขวดเต็มอยู่พี่น้องเลยนี่ พูดอะ ห้อยขวดเต็ม เอาว่างจะได้แปลนเออเตือเลยเนาะ
มินบ่ อย่าเด้ออย่าเด้อมันมิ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 น
ว้า
เอามือออกเออ
ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งมันเป็นจังไดบ่เคยใส่จักเทียได้นี่กับหมู่นี่ เคยใส่แต่ไอ้อิหยังล่ะ ฟ้าลันทับ ฟ้าลันทับบัดนี้อันนี้ออกมาใหม่ๆมันมาเลยดิพี่น้อง ไปซื้อมาจาก ตลาดครับ เบิ่งห้อยมันครับพุ่น ห้อยเขาพุ่นพี่น้อง ห้อยเขาขวดน้ำพองครับพุ่น เขาปลาอ้อยออกมาขวดพร้อมไปพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่กลับแหมแล้วครับ เมื่อแรกเขาจะมาพ่อกันตอนสี่ทุ่มยามทีเดียวกู้เขาบ้านเลยพี่น้อง ไปขออนุญาตห่างบ่วงมาแล้วครับ ไปพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับบัดนี้ไปยามหนูครับบัดนี้ หลังจากที่ใส่ไว้ ตั้งโดนพี่น้องเอ้ยสามทุ่มกว่าพุ่นน่ะ พยายามกู้พร้อมเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำกันครับแต่ละพานเตา
ไป เดี๋ยวพ่อไปจับ
รับในตื้นหนึ่งก้อนอยู่มาอย่าง
ไปพี่น้อง หลังแรกแห่งมันไปเลย
โอ้
โอ้ยใส่ยังไงมาใส่ โอ้ยมันโล่งโพด หลังแรกกับบ่ถือแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ไหนเขาเคยลั่น
เข้าแล้วมันจะถือจะได้อีโนโคหนูอยู่ไหนไหม โอ้โห โหหนูอยู่นี่ เงือปูพี่น้องเอ้ยบ่ลันบาดนี่
กระตุกเลย
ยามกับยามยากบาดนี่ ไปพี่น้องเอ้ย หลังแรกแหกมันกับบ่ถือแล้วครับ กับต้องลืมบอกตัวกับโหลหนึ่งพี่น้อง
เก่ง
สิบ สิบสองอัน ออกไม่ไม่ไม่มันมาเลยใส่ละหลังที่สองใส่
ครับเสียงกัดอยู่ในป่า
โอ้โหมันพี่น้องใส่ไม่ใส่ละ
เฮ้ย
ปากหู
โอ้พี่
โอ้ยถึงแล้ววะดิวันที่โท ปู ถึงไปจะสี่ติถึงหนูอ่ะ ไม่ ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ใส่งามๆจนเอาออกดู แต่มันหนีบด้วยวะ
โอ้หนีบอีหลีเด้หนีบอีหลี
ว้าใครตัวมันบดใครตัวมันบดหลุดไปนี่
หนีบอีหลี
ปลูกไว้ใส่มันคือหลุดออกเสียวะ
นี่เลย
โอ้ย
หลุดแล้ว
โอ้หลังสองถือแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิดซิด ออกจากหูตายเลย
เอ้ยเต็มแรกแขกมันมาแล้วพี่น้องเอ้ยหนีบใส่ละหนีบพ่อ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง หนึ่งเต็มที่ทรมาน
เก่ง
<laughs> กับโหลหนึ่งเลยตัวหนึ่งแล้วบัดนี้ ไปเรื่อยๆ อยู่ทางไหนเนี่ย
น้ำคลองไปเลย
โอ้ มาโว้ยจริง
บาดแขนบาดขา
โอ้หลายนี่บ่
เฝ้าครับเฝ้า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  เฮียยังสดชื่นอยู่ มันเปลี่ยนพูดฝุ่นยับเข้าไปใส่ฝุ่นพอดีฝุ่นหู้อยู่ในอยู่พี่น้องเอ้ย หู้อยู่ข้างในอยู่
โอ้ย โอ้ยเฮ็ดบาดเจ็บเลยทุก
ไม่งัดรถดอก
ไปเรื่อยๆครับ
ตามห้องเลยพี่น้องนี่ป้าอ้อย
อันนี้มันรักไว้
ห้อยขวด
โอ้โห เดี๋ยวห้อยขวด
นี่อยู่อยู่มองนี่คือแบบ นี่เลย ไปเบิ้งบัด หลังเดียว เออหอดท่อเลยตัวนั้น ได้ใส่หลังเดียวพี่น้องเอ้ยนอกนั้นขั้นเตาใส่ครับ
เออ
เฮ้ย
คือเลยบ่ได้
เฮ้ยถึกถึกพี่น้องถึก โอ้ยโอ้ยใส่ใส่
นี่หมดเจาะ
หมดจอ
มุดจอพ่อมว้ายพยอมใส่หลังเดียวถึกเลยพี่น้องเอ้ย ตัวยังอีกต่างหาก
อือหือ
บดเที่ยววะ
เอ้ยหมดก็เจาะมันสิ
โอ้ยถึกจะถึงเหนือจนว่าแข็งบนละบะ
อืม
เออ
โอ้หมด
แม่นบ่
ที่เด็ด
บ้าถึกจนหมดจอพี่น้องเอ้ยได้ครัวแล้วบาดนี้ได้อมไว้
เออเออเออ
อาบ
แล้ว ได้หลังแล้ววะ
เออ
สาม
สี่สี่คือสาม
สามสามมือสี่
สามหลังถือสองอ่ะ
สี่
สี่เถอะเออ
สี่เออสี่หลังแล้ว
เออสี่หลัง
ได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพยายามต่ออีกครับ เราอ้อยจักบาทก่อนนี่
เอาไว้ก่อนก็ได้มันสิเหี่ยเสีย
ไปไป
เอาไว้มันสิลงวาง
ว่าหลงอังเลย
จักเหลียวห้าลงวางเอาห่อนกลับเสียไปใส่อีกนะ
ย้ำเลยย้ำ
นี่ล่ะ นี่
อืม
ไม้ไป
อืม
โอ้เสียบเข่งครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ โอ้
เฮ้ย
ถึงแล้ว
จัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว วาดที่โถ
จังนะ
มันถือเรื่องหลังเลยจี
ว่าแล้วหนูปลาอ้อยเนาะ
ว้าดเรื่องหลังเลยพี่น้องเลยบาด
แหมตัวนี้
อุ้ย บักเขอเลยว่าตัวอยู่ทอใหญ่แล้วตัวนี้บักเขอพี่น้องเลยบาด
แข็งเจียว
โอ้ย
เอาไปพอยี่ตัวถือมันจีลงเฮีย
สองโมงเอ้ยสามทุ่มกวมค่อยมายามเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เด็กขัวแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ขัวเด็กบาดนี้ล่ะ ไม่
โอ้ย
อะเนี่ย
ตามแล้ว
เอา
ไปไปไปทางไหนอีกแน่บัดนี้
ไปนี่อีกหลังหนึ่ง
ทางไหนน่ะ
ยังไม่สิ
อืม
เออขอไปลง
แม่นบ่ นั่นนั่นไม้อยู่หันจีดิ
ไหนเนียนวะ
อืมนั่นละ
นี่แหละครับ
อุ้ย เอา
เอากลับคือขวมเป็นยังยังสัตว์
โอ้ เอามา
เอาถือไว้
ไปดูไปปลด
ถือสิ
บอกว่าถึก
บ่
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถืออีกแล้วครับ
นี่
ตัวนี้ถือไม่ไหมตัวนี้อ่อนๆอยู่นี่ มี ถือไม่ไหมเลยนี่สดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยออเดเล่อยู่
เต็มคอ
ยังสั่นดืดดืดอยู่
อย่าได้ปลดออกมันเลียนดิ
แม่จักตัวเหรอโอ้ยแดนบ่ได้หรอก เล็กหนีพออยู่ปั่น
ไม่อย่าพี่น้อง
เนาะเขามีกระสือ
เฮ้ย
เออ
โอ้ยอย่าว่าโทษ
เอาถืออีกเนาะ <laughs> เอาเข้ามาเถอะ
เอ้ยดงหนูเลยพี่น้องเอ้ยบัด โอ้กับเบิ่งทางมันเลยเนาะไม่เอเลยเลยพี่น้องเอ้ย ได้ล่ะ เฮ้ยจักตัวละบัด หนึ่งสองสามสี่เลยพี่น้องเอ้ยหากับตัวนั้น เอา
เออ
บัดไอ้ มีแต่หลุดงามๆครับ เอา
แน่นอน
ได้อมไว้ละงาน กินฮอตอ้อยพี่น้องเอ้ย
วัวไผเป็นไผละบาด
ขอกินได้เด้ออ้อย หาแล้วหาแล้วกลับได้จังหลังแล้ว
เอาเข้ามาเถอะวะ
เฮ้ยดีแล้วดีไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ
นี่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  เอามันก็เสีย
ใช่หละกลับ
เอาถืออีกแท้แท้
ใช่หละกลับ
ถืออีกแท้แท้
กลับเสียโอ้พี่
เดี๋ยวว่า
โอ้ถืออีหลีตัวเดียว
ปื๊ด
โอ้มันจะสื่อเรื่องหลังนี้นี่มีกระบอกไงเลยพี่น้องเลยป้าอ้อย
ปื๊ด อู้ปื๊ดเป็นตะไม้อีกอยู่
บักมีแห้งจัง
ปื๊ดตัวใหญ่แท้
จนว่าแข็งเบิดห้องมายามซ่าหน่อยนึงเนาะ โอ้ยมายามดึกหลุดผดพี่น้องเลย
พอดี
สามถุ่มกลัวเนาะมันแข็งเบิดหรอก
จากแล้วหาไม้ตะเวนมันบ่ถึก
แต่ว่าโตโตโตเมื่อกี้นี่ถือไม่ไม่อยู่ตัวมัน นอนดีเลย โอ้
อือหือ
ปื้อตัวนี้
ปื้อเลียดแตกปาก
เหยียดแตก
เออนั่นอยู่หันอีกหลังหนึ่ง
อยู่ข้างใน
เจ็บลืม เอา
เต็มเกือบ
เป็นไหนซื้อยังอ่ะ
ถึงอีกเนาะเอาปืด
วันนี้โอ้ โอ้ยอีปูคือเขาท่าแต่พี่น้องเลยว่ะดิ
อืม
กระปูกระปู
โอ้กระดงมันนะครับเนาะ
แหมเต็ม
กลางตูเลยตัว
กลางตัวเลย
บักเอวเลย
บักเอลเลย
นี่เดี๋ยวโอ้โห โอ้หลังนี้ฟ้าวพี่น้องเอ้ย หมดจอเว้อหมดจออีปูป่ะเนี่ย
หมดใจปู
ตั้งแต่เวลาเขามันบอลันเนี่ยเขาเฮ็ดขึ้น
อันตรายเลย
ลันยาก
ดึงเอาออกมาเราก็กระตุกเลยเออนั่นละปั๊บ
กระตุกหลุดใครดวบ่หลุดดอกทีมใส่ไม้ผันเป๊ะนั่นนั่นละ แล้วพอมันบ่ถึงหนูแม่
มี <laughs> จื้อ
ดึกลำอ้อยแหงดังโปเลยพี่น้องเอ้ย หลังนึงอยู่เท่าไหร่อีก
นี่ละเออใกล้ๆนี่ละ นี่ละ เออหลังนี่ชึก
มี
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออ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 
หัวแตกหัวแตนเลย
หัวแตก
ใส่กลางกระบาลเลยพี่น้องเลยบัด ปดปดใส่เลย โอ
พดพื้นเล้ย
ไอ้
ไป ไปพี่น้องหลังสุดท้ายปั๊บบ้านที่นี่เดี๋ยวอยู่หลังเดียวโคโลได้กลับขึ้นบ่วู้ไปนับซะก่อน
<laughs>
ไปไปเบิ่งหลังสุดท้ายเลย
บ่ได้ใส่ไม้เนาะ เสียแหละ
ไปพี่น้องมันเบิดแล้วล่ะหลังสุดท้ายแล้ว เออ แปดเก้าโตผู้ดวเก้าผู้ใด โทษกับโลนึงได้เก้าเดี๋ยวมันคักโคตรเลยเนาะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอออู้ขาพลิก
โอ้เหลืออีกหลังสุดท้ายพี่น้องมาลุ้นเบิ่งสิถึงบ่ ที่ใส่ระบบ มองใส่ที่เด็ก หลง
โอ้โหลั่นอยู่
หลงจะมองอยู่แล้ว ใส่ละ
ลั่นอยู่แต่ว่าบ่ บ่ถือก็
ปากหูเนาะ
โอ้บ่ถือพี่น้องเลย
โอ้
บ่ถือจ้อย
หลังสุดท้ายแล้วตายตายตาย
โอ้ เออ ไปออกไปเลยพี่น้องเลย
ไป
ว่ามันเก่าแล้วไป สิบ สิบสองหลังมันได้เก่าเลยปื๊ดหาบ่พอเลยนะ มามาเบิ่งพี่น้องเลยบัด เออคักอีหลีบ้าน กับโลนึงได้เก้าตัวพี่น้องไอ้ตัวนึงอยู่ในยามสิครับเอาไฟลักเปิดอยู่ในยามกับมีบัด ว้า
ไอ้
ตัวหนึ่งในยามพี่น้อง
ปลาตัวนี้กลางลำเลย
จักตัว
<laughs> ขนาด
จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พืชน้องกุมารเดะ
เก้าอยู่ในยามพี่น้องอีกตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่ปานใดดอก ไปพี่น้องไปกินขัวเด็กน้ำกันครับ กลับบ้านไป ลุกขนขัวส่วนตัวบ้าน ไป มาพี่น้องบัด มอดบ้านแล้วครับ ได้เก้าโตครับ กำลังดังไฟลุกน้ำห้อนอยู่ดิพี่น้องเลย มากินขัวเด็กน้ำกันเด้อ ได้อมไว้ที่งานนี่ เดี๋ยวรอถ้าเบิ้งตอนขัวเลยพี่น้อง ตอนลกคนนี่อย่าให้บดไทยให้เบิ้งดอกพี่น้องเลย <laughs> เก้าแต้มครับมื้อนี้ แซ่บๆละงานนี่ มาพี่น้องกินขวดเด้อครับบัดนี้ เดี๋ยวอมไว้พุ่นละคิดว่า ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี มา ถ้วยเดียวเลยพี่น้องเลย มีแต่ สูบนาเป็ด ลุย ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี
สูบนาแปด
โอ้เสียง
เข้มลงนี่คือเบิ่งดีนะ
ข้าวทึมลงเลย วาย ชัดเจนเลยล่ะ
มันไหล
คลิปนี้ เอาดึก เดี๋ยวอมไม่วะ
อืมพอดีพอดี บ่เค็ม
ลุย เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขออนุญาตกินของครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวทำนี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังไปพ้อไหมพี่น้อง ฝากกดไลค์กด subscribe เลยเด้อ ช่องวิถีบ้านดอนครับ นี่แหละทีมงาน นี่แหละคนไทยแต่ก่อนนี่พี่น้อง
ทิศทิศเป็นเลยเป็นทิศแล้ว
<laughs> บวชศึกไหมครับ ไปพี่น้อง สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
ไป